เจอกันกับเสียงสนูวาวตอนตีสี่ช็อตเด็ดโดนใจ มาอีกแล้ว แต่เก่าสิอยู่ฟัง บาทนี้มาดักอยู่นี่บ้ามีย่างเหยียบซะแล้วพุ่งออกไปเลย ว้าว ว้าว ขุนขุนเลยขุนเลย ขุนเลยเห็นวะขุนเลย นี่แสดงว่าอยู่ใต้นี้แสดงว่าอยู่ใต้นี้ อดได้อยู่วะ อดออกมาได้อยู่วะ ว้าว ว้าว ขอจกก่อนพี่น้องคันว่าสันขอจกก่อน แล่นออกมาพี่ มือเดียวอะสิได้บ่ มือเดียวเด้นี่ มือสิบ้ามีงุ่มสองมือสักก่อนจังจับกล้องบ่พี่น้อง เขาพี่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ไปใส่วะแล่นเข้ามานี่ตัวหนึ่งคักๆที่ป่าน่ะ อีหยังวะ เอ้า ไปใส่พี่น้อง ไปใส่ คือที่ฉลาดเถอะวะ เฮ้ย เสียเสย ยอมแพ้บ่ได้อะจริงๆแต่ว่า มันคือฉลาดให้เหลือปลาคอใหญ่อยู่ประมาณสองตัวพี่น้องเต็มที่ ต้องไล่มันก่อนบาดนี้ ไปใส่วะ อืมอืมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไล่มันขึ้นพุ่นก้อนพี่น้อง ไปออกมาพี่บาทนี่ มันก็น่านั่นสต็อปไปเรื่อยกันนะ มาสิบ่เรียนมาผีเนี่ยบ่บาดนี่ โอ้ โอ้ ห่วย มันคือหลีดีเถอะพี่น้อง มิดจัดเลย มิดจัดเลย มีแต่ขุน มีแต่ขุนไปนะ นี่ คือมันตีวงไปมาไปมาอยู่จั่งซี้พี่น้องเฮานำมันบ่ทัน สี่นาทีแล้ว ยังบ่ได้โตเลยอ่ะ ว่ามีพยายามบ่หยุดคลิปคือปล่อยไปเรื่อยๆ พ่อกับพ่อนำกันน่ะ ต้องยอมแพ้พี่น้อง ยอมแพ้สู้อยู่นี่ สู้อยู่นี่มันก็เลียนไปโกนนั่น ไปเอาอยู่โกนนั่นมันก็เลียนมาโกนนี่อยู่ใต้ไม้ สิว่าว่ามีขี้ไล่ก็ว่าโลดเด้อครับเด้อ โอ้ จะเสียดายแต่ว่าปลาคอใหญ่ตัวนี้ไหม เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วอยู่หัน ประเด็นคือเฮาสิเอามันได้บ่ เห็นว่ามีมุดตมอีกแล้วมุดหนีเลยเด้อครับเด้อนี่มุดใต้ควันนี่ นะเปิดแฟลชใส่เลย โอ้เป็นห้อย เอา มุดหนีคักๆมันสิไปใส่ได้ อู้ไปแล้วเห็นบ่ โอ้ <laughs> เอาซ้ำนี่พี่น้องผมบ่ได้อยาว่ากันหากินขึ้นขอสีแจ้งแล้วไปไปต่อไปหมายไหม โอ้ เออ